กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ ท่านเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมมันช่องบ่าวเบน แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆ คนเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีปัญหาเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แม่ใหญ่เขียวโทรไปแต่เช้าๆ พี่น้อง ให้บ่าวเบนไปส่งปูนให้แหน่เพิ่นว่า ปัญหาก็คือเก่าพี่น้อง สตาร์ทบ่ติดคือเก่า คือว่าแหละเนาะพี่น้อง รถก็เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย รถคันนี้เขาผลิตมาแต่ปี 1996 พี่น้อง ก็พอสมควรเติบอยู่พี่น้อง 20 ปลายปีเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็ถือว่าก็เป็นอันขัดข้องไปหลายเติบพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวเบนกำลังต้มน้ำพี่น้อง ต้มน้ำเพื่อล้างแถวสายหัวฉีดมันพี่น้อง ให้มันอุ่นขึ้นแล้วก็สิลองเบิ่ง มื้อวานบ่าวเบนเฮ็ดนั่นน่ะ มื้อวานนี่ก็ดีพี่น้อง มื้อก่อนนั่นแหละเนาะ ลืมพี่น้องเอ้ย ตอนที่บ่าวเบนต้มน้ำแล้วก็ตอนนี้มันกำลังผดนะพี่น้องเนาะ ผดแล้วก็บ่าวเบนสิไปลองเฮ็ดคือมื้อนั้นลองเบิ่งพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้อง ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอให้ FC ทักเข้ามาได้เด้อครับเด้อ พี่น้องทั้ง FC ทั้งโคราช ทั้งขอนแก่น ทั้งนนท์ ทั้งสารคามเนาะพี่น้องเนาะ ทุกๆ จังหวัดในประเทศไทยนั่นแหละพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นในประเทศและต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นบ่าวเบนก็สิได้ลองเอาน้ำร้อนไปลวกลองเบิ่งพี่น้อง จะได้กลับไปรับชมกันต่อเลยพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นบ่าวเบนก็สิได้เอาไปหดนะพี่น้องเนาะ ไปทดสอบลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ได้ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บ่าวเบนสิลองเบิ่งครั้งที่สองพี่น้อง ซึ่งรถก็มีปัญหาทางแบตเตอรี่นี่พี่น้อง นี่แหละพี่น้อง นี่แหละ ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ๆ มื้อนี้ก็บ่าวเบนหวดอยู่แถวหมู่นี่แหละ แถวหม่องสายหัวฉีดมันเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเบนสิลองเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย คือเก่าหั่นแหละ
อยู่ออกตากแดดคือยังว่าอยู่ บ่ได้ยังติดได้ เคยเอาหวดบ่ อาสิว่าถาม
เคยอะไรเนาะ ลองเบิ่ง มื้อน่ะเฮาหวดก็ยังติดได้ แสดงว่ามันอยากให้หวด ลวกคือเป็ดคือไก่เลยพี่น้อง
กับสบายดีพี่น้องกับ FC ทุกท่านภายในประเทศหรือต่างประเทศอยู่ดีมีทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อที่ส้มซ่องกันอาเต้แม่ใหญ่เกี้ยวกับแม่นเนาะส่องบ่าวเบนกับแม่นหักแพงคือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้ออยู่เย็นเป็นสุข ภาพเข้มแข็งมันยืนทุกท่านพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวนั่นเกียมให้หลานเนาะมื้อนี้เนาะ <coughs> มาให้หลานไปแก่ปูนให้10 สอบสิเข้าไป <laughs> อุปโมทนา <laughs> อยู่บ้านน้ำมงเนาะไปกินประทานน้ำเพิ่นสร้างสาพัฒนาศาลา ธรรมเนาะพี่น้องเนาะ และหลานชายมาแล้ว มาผว่ารถกระติดบ่ได้พี่น้องเอ้ย สงสัยเป็นรถบุญอยู่คือเก่าอีกแล้วรถนี่เนาะ <laughs> ใหม่แม่ยามใหญ่เขียวถิ่มของงูพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ว่าบ่เป็นอสูส้นไปพี่น้องเอ้ย
หลังจากนั้นบ่าวเบนสิลองสตาร์ทให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิได้หรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ
ลองเบิ่งลองส้มเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเบนสตาร์ทอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> คือสิเป็นแทะๆๆๆซื่อๆบ่เนาะ
สุดยอดเลยพี่น้อง
<laughs> สุดยอด
เอาสูตรบ่าวเบนไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ
สูตรบ่าวเบนเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเบนนั่น มันสตาร์ทบ่ได้มันอากาศเย็นเนาะเพิ่นก็ต้มน้ำร้อนไปลวกพี่น้องเอ้ยสำลวกเป็ดลวกไก่แต่ได้บ่าวเบนเฮ็ดนี่
เพราะว่าพี่น้องถ้าได้มีปัญหาทางด้านรถนะพี่น้องเอาสูตรบ่าวเบนเลยพี่น้องเอ้ย ก็ได้คือว่าเพราะว่าตอนนี้ก็8 โมงแล้วครับมันครึ้มเนาะพี่น้องบ้านแม่ใหญ่เขียวครึ้มพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ดีๆพี่น้อง
แม่น บรรยากาศครึ้มนะพี่น้องเอ้ยถ้าว่าแดดนี่ก็สิแม่นร้อนขนาดแล้วนี่ได้คันอันไหนมานี่มันแบบว่า มันสงัดขนาดเด่นพี่น้องเอ้ยเป็นไงเด้บรรยากาศทางฝั่งไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เทพนนท์ขอนแก่นพี่น้องเอ้ยบ้านน้องสาวเนาะบ้านลูกสาวสารคามเบ็ด แถวกรุงเทพพระราม2แถวภูเก็ตบรรยากาศคือบ้านแม่ใหญ่เขียวอยู่บ่พี่น้องเอ้ยทุกๆจังหวัดเนาะอยู่ในประเทศไทยเนาะหรือว่าทุกๆแขวงในประเทศลาว บรรยากาศคือบ้านแม่ใหญ่เขียวอยู่บ่ เสียวันนิสะเป็นไดเด้อทักไม่เป็นกำลังใจอันหลานชายอยู่บ่เฮ้ยเอ้ย หลังจากนั้นหลานชายก็ถอยรถออกไปพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิไปเอาปูน มาส่งให้แม่ใหญ่เขียวไปอัน สร้างศาลาของธรรมเนาะปูน10 สอบ พี่น้องเอ้ย เงินจำนวนที่ได้มาจากอัน พ่อแม่พี่น้องที่ได้เบิ่งได้ส้มอันส่องอาเตะแม่ใหญ่เขียวและพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่เขียวก็ไปกินประทานเนาะ <coughs> ไปกินประทาน ก็ถือว่าได้เป็นบุญกุศลนำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านเด้อที่เข้ามาส้มส่องปักดันผลักดันแม่ใหญ่เขียวผ่านๆมาเนาะตะกี้กันเนาะได้เป็นเงินเป็นทองจำนวนน่ะก็ถึงกินถึงทานก็หมดสิเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยทานเป็นเรื่อยๆยังวัดนั่นวัดนี้วัดบ้านนาการบ้านสนีป่าแม่ใหญ่เขียวก็ยังสิได้ไปทานอยู่พี่น้องเอ้ย หลังจากนั้น ยังลองเบิ่งลองส้ม ว่าหลานชาย เสียปูนกลับไปส่งพี่น้องเนาะ เบิ่งส้มนำกันเด้อพี่น้องเนาะหลานชายแม่ใหญ่เขียวเพิ่นขนปูนเลย ง่ายง่องแท้เด้เนาะ หลังจากนั้นเนาะบ่าวเบนเพิ่นคนแล้วเสร็จสับแล้วพี่น้องเอ้ยปูน จำนวน10สอบปูนแดงเนาะเป็นมูลค่า <coughs> 1,100 บาทพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้หลายดอกอยากกินอยากทานเนาะพี่น้องเนาะ กันยัง หลายวัดแม่ใหญ่เขียวยังสิไปอยู่พี่น้องเอ้ยบ่อนสิซ่า50ว่าซะซะ สวยไปบ่เล็กๆน้อยๆซ้ำเงินแม่ใหญ่เขียว หาได้เฮ็ดได้พี่น้องเนาะ <laughs>
หลังจากนั้นก็บ่าวเบนสิได้ขับรถเข้าวัดนะพี่น้องไปเอาปูนไปถวายให้แม่ใหญ่เขียวพี่น้องเพิ่นถวายปูนในวัดเข้าวัด10สอบพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นบ่าวเบนสิได้พา แล้วก็ไปหับเบิ่งหับชมกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวเบนขับรถสิบ่มีเวลาถ่ายนะพี่น้องสิค่อยบ่ถนัดปานใดพี่น้อง เดี๋ยวลองหับเบิ่งหับชมตอนฮอดวัดเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่มาฮอดวัดแล้วเนาะพี่น้องบ่าวเบนก็เลยเอาปูนลงเลยพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายบ่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเพราะว่าบ่มีผู้ใดเป็นจับกล้องให้เนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ ก็ลงไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ขอให้แม่ใหญ่เขียว สุขภาพแข็งแรงอยู่นำลูกนำหลานไปโดนๆเด้อสำหรับแม่เขียวมีน้ำมุกน้ำใจทานเข้าวัดเข้าวาเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นก็สิพาไปชมพาไปพี่น้องไปเบิ่งไปชม พระประธานของบ้านวัดบ้านเฮาเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นขึ้นมาฮอด อันนั้นแหละพี่น้องหม้องเพิ่นสร้างพระ วัดพระประธานเนาะพี่น้องหรือว่าหยังอีกจักอย่างแหละบ่าวเบนก็เว้าบ่เป็นแต่ว่า แถวบ้านพาเบนว่าเอิ้นพระใหญ่เนาะพี่น้อง ซึ่งผู้ที่ปั้นพระนี่ก็คืออาวของบ่าวเบนนั่นแหละพี่น้องแล้วก็อาเพิ่นมาซอยกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เจ้าสบายดีตอนเช้าพี่น้อง
โอ้ยปั้นผ้าอยู่กับที่วัดบ้านน้ำมงพี่น้องเอ้ย
โดย แต่บ่ทันได้แล้วดอกพี่น้องเอ้ย
เป็นอาของบ่าวเบนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเป็นอาของบ่าวเบนสร้างนี่ก็ สร้างมากับเมีย
เจ้า ฮะ
สร้างวัดสร้างว่าคือแล้วพี่น้องซอยเพิ่น
โดยขออนุโมทนานำที่มีน้ำผักน้ำแรงมาซอยสร้างสาพัฒนาในวัดบ้านของเฮาเนาะพี่น้อง
สร้างนั่นกับสร้างกับเมียสร้างนี่ด้วยน้ำใจพี่น้องเอ้ยแต่บ่มีเงิน
โดย ขออนุโมทนานำทั้งสองเด้อให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อ
เว้าเรื่องเฮ็ดเรื่องสร้างมาแต่
ผู้มีจิตใจสร้างสาก็ดี ให้สุขภาพแข็งแรงเนาะอยู่นำลูกนำหลานไปโดนๆเช่นแม่ใหญ่เขียวคือกันแหละพี่น้อง มีน้ำใจใส่ศรัทธาสร้างวัดสร้างวาอาราม จากนั้นบ่าวเบนสิพาไปเบิ่งทางด้านหลังด้านข้างด้านแอวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิเป็นทางด้านข้างนะพี่น้อง จาก ด้านข้างของพระประธานพระ วันนี้ก็ได้นำมาจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้อง ทางต่างประเทศเพิ่นมาซ่อยพี่น้องเอ้ย ฝากมาซ่อย
เบนเอ้ย ฝากอาแหล่อาโยติดตามเบิ่งแน่
โดย
อยู่เมืองนอกเมืองนา
แล้วก็ฝากอาแหล่อาโยเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ทางเมืองนอกมาติดตามช่องอันหลานเนี่ยเด้อ ซึ่งชื่อว่าช่องบ่าวเบนเด้อพี่น้อง อาวอาป้าลุงทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นอยู่ประเทศไทย ประเทศลาวเนาะพี่น้อง พี่น้อง FC ทางเวียงจันทน์ FC ทางโคราชนะพี่น้อง ทุกๆอำเภอ 32 อำเภอนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ทุกๆจังหวัดนั่นแหละพี่น้อง บ่าวเบนก็สิฮู้อำเภอเบิด เพราะว่าบ่าวเบนเป็นคนฝั่งซ้ายนะพี่น้องเนาะ แต่ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆท่าน มาถึงฮอดนี้แล้วก็บ่าวเบนสิขอปลดคลิปเพียงเท่านี้ ก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้บ่าวเบนแหน่เด้อพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง